รถเข้าใหม่เดี๋ยวขออนุญาต ดับก่อนเมื่อกี้โม้ไว้ สั่งสตาร์ทรถจากรีโมทดับได้ด้วย มาโชว์มาอวดนะครับเพิ่งไปได้เข้าใหม่มาคันหนึ่งเป็น Chevrolet นะครับ Colorado เป็น cab เป็นเกียร์ automatic เพราะว่ามันเป็นรุ่นท็อป สองจุดห้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย Option ค่อนข้างเยอะ เป็นตัว แซด เจ็ดสิบเอ็ด เป็นรุ่นยกสูง มีล้อขอบ สิบแปด มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วย พวกระบบลื่นไถลครับ การออกนอกเลนต่างๆ มันมีมาให้ค่อนข้างครบ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ก็จะพามาชมรถเข้าใหม่เดี๋ยวขออนุญาต ดับก่อนเมื่อกี้โม้ไว้ สั่งสตาร์ทรถจากรีโมทดับได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะโชว์ สเต็ปมันนิดนึงก็อยากจะเอารถมาโชว์มาอวดนะครับเพิ่งไปได้เข้าใหม่มาคันหนึ่งเป็น Chevrolet นะครับ Colorado เป็น cab ต้องบอกว่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังหารถกระบะ cab เป็นเกียร์ automatic คันนี้ ผมมีมาให้แล้วมันหายากนะก็ต้องบอกเลยหายากหาสภาพสวยๆยังยากเลย Option ของเขานะครับก็สามารถสั่งสตาร์ทจากกุญแจได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นรุ่นท็อป รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมพร้อมกัน Colorado นะครับ X Cab สองจุดห้า นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย อ่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพสีเป็นรุ่น แอล ที แซด ก็คือเป็นตัวท็อป Option ค่อนข้างเยอะเป็นตัว แซด เจ็ดสิบเอ็ด จะเป็นรุ่นยกสูง หลักๆเด่นๆที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยสายตาเลยสำหรับรุ่น แอล ที แซด จะมีเซ็นเซอร์ หน้าหลังนะครับแล้วก็มีตัวนี้ สเปค standard จากโรงงานในรุ่น แอล ที แซด ของเขาสำหรับสีนะครับแล้วก็อีกตัวที่มันเห็นแตกต่างเลยก็คือล้อนะครับแล้วก็ลายล้อถ้าท่านผู้ชมเห็นล้อที่เป็นลายนี้ นะครับเป็นขอบ สิบแปด เป็นรุ่น แอล ที แซด ทันทีนะครับแล้วก็ สำหรับคันนี้นะครับใส่ยาง สอง หก ห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสอง ใหม่ๆเลย ทั้งสี่เส้นนะครับสภาพดอกยางก็ตามภาพนี้เลยครับคันนี้เราก็ทำการ ขัดสภาพสีนะ ให้เรียบร้อยแล้วนะช่วงล่างนะครับเราก็มีการพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนการพ่นสนิมเดี๋ยวผมพาไปชมพอดีเก็บภาพไว้นะครับตอนก่อนที่จะพ่น อันนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนนะครับตอนที่เรา ทำการกำลังจะพ่นกันสนิมนะหลังจากที่เราถอดล้อมาเสร็จนะครับรถเวลาที่เราพ่นเราก็จะต้องถอดล้อด้วยนะครับเพื่อให้หน้าดุมมีน้ำยากันสนิมเกาะทั่วนะครับแล้วก็พวกคัสซีเพลาขับ ท้ายเฟืองท้ายต่างๆ อธิบายให้ฟังนะครับ ก็ตอนนี้นะครับสภาพขั้นตอนอยู่ในระหว่างขั้นตอนการกำลังจะไล่พ่นนะตอนนี้ด้านหลังเพลาเนี่ยเราพ่นแล้วนะครับน้ำยาก็จะแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พื้นนะครับกระบะต่างๆด้านล่างเราจะพ่นให้หมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในส่วนของรถชิ้นส่วนที่ยังไม่ได้พ่นนะครับเราจะให้ท่านผู้ชมดูก่อน ด้านท้ายนั้นพ่นแล้วนะครับก็จะมีน้ำยาดำๆนะครับแต่อันนี้อยู่ในส่วนที่ยังไม่ได้พ่นนะครับแต่มันอยู่ในสภาพที่ สวยงามแล้วก็เรียบร้อยอยู่นะครับทุกอย่างนะครับก่อนที่เราจะพ่นอันนี้นะครับให้ดูยังไม่พ่นนะครับให้ดูขนาดนี้เลย นะแล้วเราไล่พ่นให้หมดให้ดูเลย ว่าสภาพนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้พ่นนะครับเห็นไหม เนี่ยก็จะเป็นน้ำยาเดี๋ยวค่อยๆทำความสะอาดแล้วเขาจะไล่พ่นให้นะครับดูหมดเลยนะครับ เฟืองหน้าเฟืองอะไรต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยครับพามุดกันขนาดนี้เลยอันนี้ก็ยังไม่ได้พ่นนะครับเดี๋ยวไล่พ่นให้ไม่มีสนิมนะครับไม่ได้ผุไม่ได้ก้นพ่นกบใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เป็นขั้นตอนตอนระหว่างที่จะพ่นกันสนิมนะครับเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้รถที่สภาพดีๆไปใช้งานเหมือนรถใหม่เลยนะครับหลังจากพ่นออกมาเสร็จแล้วก็จะเหมือนรถป้ายแดงเลยนะ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เป็นรถมือเดียวนะครับประมูลสถาบันการเงินมานะครับมีเพจรถอยู่นี่ ครับเราการันตีให้ไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับแล้วก็ไม่เคยมีน้ำท่วมมาก่อนนะครับเราการันตีให้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังจะสนใจซื้อนะครับสบายใจได้เลยเรื่อง body ต่างๆวันนี้เราคัดมาให้แล้ว รถสภาพสวยเลยเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านผู้ชมซื้อไปนะครับเพื่อให้ท่านสบายใจอ่ะมาดูรายละเอียดพร้อมๆกันครับ option รถหลักๆที่มีในรุ่น แอล ที แซด มีล้อขอบ สิบแปด มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยพวกระบบลื่นไถลนะครับการออกนอกเลนต่างๆมันมีมาให้ค่อนข้างครบแล้วก็มีพวกฟังก์ชันแรงดันลมยางไม่เท่ากันซ้ายขวาพวกนี้มีให้อ่ะมาข้างในกัน พอเราขึ้นมาในรถนะครับเปิดแอร์เลยนี่เปิดปิดอยู่นี่นะครับแล้ว วิทยุต่างๆอยู่ตรงนั้นตอนนี้เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร เราก็จะดูสภาพของวงพวงมาลัยเนี่ยว่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยไหมนะครับอันนี้เป็นจุดแรกนะครับที่เราดูเพราะว่าเวลาที่เราขึ้นมาลองขับหรือขับรถเนี่ยมันก็จะเอามือจับมันจะผิวสัมผัสมันจะบอกเลยว่าเออ รถยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย แล้วก็พวก ชิ้นพวกนี้นะครับพวกม่าน ต่างๆนะครับก็ดูว่ามันใช้งานได้ไหมมันเปื้อนมันสกปรกไหมผ้าหลังคาเป็นต้นนะครับก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับครับรถกระบะนะครับที่เป็นเกียร์ Auto นะครับแล้วก็ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับอย่างคันนี้นะครับปีจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เนี่ย และเลขไมล์เนี่ยแสนกว่าโลเนี่ยถือว่าโอเคเลย option นะครับที่มีมาให้นะครับกล้องถอยดูได้ชัดไหม กล้องถอยหลังมันเป็นสเปคของเขา การออก นอกเลน เปิดตรงนี้เตือนไว้มันจะช่วยได้ด้านนี้ก็จะเป็นพวกลงขาวพวก parking นะครับเวลาที่เราขับขับอยู่แล้วเสียงมันเตือนบ่อยๆบางทีเรารำคาญแล้วก็กดปิดมันได้ ตรงนี้มันจะเป็นคอมพิวเตอร์ทั้งหมดมันอยู่ในรถถ้าเราจะดูอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นตัวเนี้ยนะครับก้านที่ผมจับอยู่เนี่ยมันสำหรับบิดขึ้นบิดลงเนี่ยบิดทีนึงเห็นไหมมันก็จะบอกเปลี่ยนหน้าจอ ตั้งเวลา น้ำมัน ระยะขับขี่น้ำมันในถังวิ่งได้อีกหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรจะเป็นการ reset นะครับแต่ถ้าเกิดจะไป trip A หรือ trip B ก็ให้หมุนตรงนี้นะครับที่มันเป็นเฉพาะรุ่นท็อปนะครับก็จะมีโหมดฟังก์ชันของพวกเซ็นเซอร์ลมยางแรงดันแบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่ ที่วางแขนต่างๆเบรกมือนะครับก็ ใช้งานได้นะครับน่าใช้นะ ห้องเครื่องยนต์แล้วก่อนอื่นแล้วก็จะพามาดูพวกนี้น็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับเดิมนะครับน็อตไม่มีรอยขยับ ไม่เคยถอดนะครับซีลตะเข็บฝากระโปรงเป็นซีลตะเข็บเดิมจากโรงงาน ทั้งซ้ายและขวา ฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมการันตีให้ได้เลยนะครับแล้วก็พวกคานหน้าต่างๆเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซอกซุ้มล้อนะครับต่างๆนี่เดิมเดิมทุกซอก นะครับเพราะฉะนั้นรถสวยๆเดิมๆเนี่ยดูไม่ยาก กระปุกนะครับพักน้ำพวกนี้เราก็จะดูน้ำยาหล่อเย็นเป็นสีชมพูอยู่นะครับดูจากข้างนอกก็เห็น ก็ดึงให้ดูเลยนะครับว่ามีควัน สวนออกมาไหมนะครับอยากจะรู้ไอ้ควันสวนก้านหรือเปล่า นะครับสภาพของก้านนะครับแล้วควันไม่มีสวนปกติ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บาทนะครับแล้วก็จะใช้เงินดาวน์ประมาณ เก้าพัน นะครับผ่อนประมาณเดือนละ แปดพันแปดร้อย โดยประมาณนะครับเจ็ดสิบสองเดือน ท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะมาดูรถจริงอยากจะมาทดลองขับรถนะครับมาได้เลยนะครับ รถจอดอยู่ที่ร้านร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าซอยสามสิบเก้าแถวแถวศรีนครินทร์สวนหลวงรัชเก้านั่นเอง เข้าซอยสามสิบเก้ามาประมาณสักสิบห้าเมตรร้านจะอยู่ทางด้านขวามือหาไม่ยาก กลัวมาไม่ถูกนะครับก็โทรได้เลยนะครับเบอร์โทรตามนี้ ศูนย์ เก้า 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 เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก สอง นะครับหรืออยากจะ add ไลน์ไม่อยากคุยอยากจะแค่ add ไลน์ทักถาม ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยครับ ที ที สาม สอง เอฟ ซี เข้า Google Map นะครับ search คำว่า สามสิบสอง Auto Car นะครับปุ๊บก็จะขึ้นแล้วโชว์อีกนิดนึง มันสามารถสั่งสตาร์ทได้จากกุญแจนะครับ ล็อกก่อน แล้วก็กดตัวนี้ กดกดตัวครึ่งวงกลมอ่ะ นะมันติดแล้ว ต้องการสตาร์ทรถไว้ ก่อนเราจะขึ้นรถอากาศมันร้อนอยากเปิดแอร์ให้มันทำงานก่อนก็ได้นะครับพอเราสตาร์ทเสร็จปุ๊บเราจะขึ้นไปในรถเราก็กดคลายล็อก ปุ๊บเราเอากุญแจไปบิดตำแหน่ง on ไว้แค่นี้มันก็ไปต่อได้เลยสตาร์ทเสร็จปุ๊บเปลี่ยนใจยังไม่อยากไปก็ดับก็กดตัวนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง รถคันนี้นะครับกระบะ แคปเกียร์ออโต้ที่เป็นยกสูงนะครับกำลังหาอยู่ลองแวะมาชมดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผม แล้วก็ทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ